สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนวัดเจติยาราม บัณฑิตประชาน้อยพาณิชย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ที่หมู่สาม ตำบลเจดีย์หัก อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เป็นโรงเรียนขนาดกลางและขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ผู้อำนวยการเกรียงศักดิ์ดีประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนได้มีนโยบายในการนำการบริหารตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาผนวกกับการบริหารแบบวงจรเดมมิง พี ดี ซี เอ จนเกิดเป็นโมเดล สอง สาม สี่ สู่วิถีพอเพียงอย่างยั่งยืน โดยมีวิสัยทัศน์ในการบริหารงานของผู้บริหารคือ มีมาตรฐาน ประสานความร่วมมือ ยึดถือคุณธรรม นำการพัฒนาตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ไหว้สวย รวยรอยยิ้ม เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ ไหว้สวย
ส่วนคุณธรรมอัตลักษณ์ของเราคือ มีระเบียบวินัย ใส่ใจจิตอาสา นำพาพอเพียง
ปัจจุบันโรงเรียนของเรามีผลงานเป็นที่ยอมรับจากชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้รับการคัดเลือก การยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นสถานศึกษาพอเพียงในระดับปีมาก เป็นโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบจังหวัดราชบุรี เป็นโรงเรียนคุณธรรมสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับสามดาว เป็นโรงเรียนคุณธรรมมูลนิธิยุวสถิรคุณ และได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลค่ะ จากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า โรงเรียนได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนทางไกล โดยตรวจสอบความพร้อมของระบบ เช่น ตรวจสอบกล่องรับสัญญาณ ปรับช่องรับสัญญาณแต่ละชั้น คุณครูทดลองและตรวจสอบระบบของชั้นตนเอง ครูเยี่ยมบ้านติดตามการเรียนทางไกล พูดคุยพบปะเสนอแนะแนวทางในการช่วยกันจัดการเรียนรู้ของนักเรียนที่บ้าน ครูให้ข้อมูลนักเรียนในการเรียนทางไกล การทำแบบฝึก ใบงาน รวมถึงการตรวจใบงานและแบบฝึก ครู ผู้ปกครอง และนักเรียน มีการติดต่อสื่อสารกันทางกลุ่มไลน์ผู้ปกครอง รับและส่งใบงาน เพื่อให้ครูตรวจเป็นระยะระยะ
ในบางรายวิชา คุณครูพานักเรียนเข้าเรียนออนไลน์ผ่านกูเกิลคลาสรูม
จากการดำเนินงานเพื่อเตรียมความพร้อมดังกล่าว ทางโรงเรียนพบปัญหา อุปสรรค ในด้านความพร้อมของผู้ปกครอง เช่น ผู้ปกครองขาดความรู้ในการปรับช่องสัญญาณ โรงเรียนได้แก้ปัญหาด้วยการลงพื้นที่ให้ข้อมูลเสนอแนะแนวทาง พร้อมช่วยปรับช่องรับสัญญาณในการรับชมทางไกลของนักเรียน
ไม่มีช่องอนุเก่า รุ่นเก่าใช่ไหมคะ เออค่ะลองดูนะ ไม่รู้อาจจะอัพแล้วได้ อ๋ออาจจะเป็นป้อนทีวีนะ ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ที่กล่องนั่นแหละ เหรอ อ๋อเออใช่ใช่ใช่คุณย่าต้องเปลี่ยนกล่อง
และในรายวิชาที่เรียนออนไลน์ คุณครูให้คำแนะนำการใช้งาน กูเกิลคลาสรูม ผ่านแอปพลิเคชันไลน์และเมสเซนเจอร์กลุ่มอย่างใกล้ชิด โรงเรียนได้มีการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียน โดยได้รับความอนุเคราะห์และความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ อาทิเช่น สส.กุลวลี นพอมรบดี ได้นำรถฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคตามบริเวณต่างๆของโรงเรียน กองพันทหารช่างที่ หนึ่งหนึ่งสอง กรมทหารช่างที่ หนึ่ง รักษาพระองค์ ค่ายบุรฉัตร ที่ได้ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ และเช็ดบริเวณจุดสัมผัสต่างๆ ภายในโรงเรียน องค์การบริหารส่วนตำบลเจดีย์หัก ที่ได้มอบเจลแอลกอฮอล์แบบขวด น้ำยาฆ่าเชื้อโรค น้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำ และนำรถน้ำมาฉีดล้างทำความสะอาดบริเวณลานโดมอเนกประสงค์ของโรงเรียน
เมื่อเปิดภาคเรียน โรงเรียนมีมาตรการในการรับมือโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หก แนวทาง คือ หนึ่ง การมีมาตรการคัดกรอง เช่น วัดไข้ก่อนเข้าโรงเรียน ผู้ปกครองร่วมให้ประวัติหากมีความเสี่ยง หากเด็กมีอาการไข้ไม่สบายต้องหยุดเรียนทันที และแจ้งหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ สอง สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเมื่ออยู่ในโรงเรียน สาม จัดจุดล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลอย่างเพียงพอ สี่ การเว้นระยะห่างในห้องเรียน เน้นจัดการเรียนการสอนให้เป็นกลุ่มก้อนเดียวกัน ให้มีกิจกรรมทำในกลุ่มเดียวกันตลอดทั้งวัน ห้า เน้นการทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสต่างๆ ที่ใช้ร่วมกัน อาทิ สนามเด็กเล่น ลูกบิดประตู ห้องน้ำ ร่วมกับการจัดกลุ่มสลับกันใช้งาน เพื่อลดการสัมผัสร่วมกันจำนวนมาก หก ลดความแออัด ไม่จัดกิจกรรมที่เกิดการรวมกลุ่มของเด็ก โรงเรียนวัดเจติยาราม บัณฑิตประชาน้อยพานิช ขอขอบพระคุณค่ะ